คือการสุมกองฟืนแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการหุงต้มนะครับการสุมแบบนี้เนี่ยมันจะสิ้นเปลืองฟืนมากๆเลยแต่มันก็จะให้แสงสว่างมากนะครับการก่อกองฟืนแบบนี้เนี่ยมันจะให้ความอบอุ่นแล้วก็กองฟืนของเราเนี่ยมันจะมอดยากมากนะครับเวลาที่เราไปหาฟืนเนี่ย เราจะไม่ใช้วิธีการลากฟืนนะครับกลับมายังที่พักแต่เราจะใช้วิธีการแบกแทนเพราะว่าการลากฟืนเนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยนะครับทำให้ ภูตผีปีศาจเนี่ยเขาสามารถตามรอยที่เราลากฟืนเนี่ยมาหาเราได้นะ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะวันนี้นะผมก็เข้ามาอยู่ในป่าเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคแล้วก็วิธีการก่อไฟแบบต่างๆนะครับ ว่าเราจะก่อไฟแบบไหนไว้หุงต้มนะครับเราจะก่อไฟแบบไหนไว้สำหรับให้กองไฟของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานมากที่สุดนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการก่อไฟนะครับว่าเราจะก่อไฟแบบไหนนะครับเพื่อให้กองไฟของเราเนี่ยมันมีเปลวไฟที่สูงแล้วก็ให้แสงสว่างให้กับเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการก่อไฟทั้งสามรูปแบบนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องราวลี้ลับด้วยนะครับเกี่ยวกับในป่าว่าเราไม่ควรที่จะทำสิ่งไหนยังไงนะครับเพราะว่าการที่เราทำผิดเนี่ยอาจจะทำให้เราพบเจอกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาฟืนแล้วก็เราจะมาสอนวิธีการก่อไฟกันนะครับ เอาละครับผมก็ทำแบบจำลองก่อนที่เราจะไปก่อไฟจริงให้กับทุกคนได้ดูก่อนนะครับแบบแรกเลยก็คือการสุมกองฟืนแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการหุงต้มนะครับนำหัวฟืนเนี่ยมาจี้ต่อติดกันนะครับก็เป็นฟืนที่ไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากเป็นฟืนขนาดเล็กหรือว่าขนาดกลางก็ได้นะครับ แล้วก็การสุมกองฟืนแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับการก่อกองไฟเพื่อเอาแสงสว่างนะครับหรือว่าเปลวไฟนะครับก็ต้องสุมให้มันสูงแบบนี้นะครับการสุมแบบนี้เนี่ยมันจะสิ้นเปลืองฟืนมากๆเลยแต่มันก็จะให้แสงสว่างมากนะครับ อ่าให้เราสุมสูงๆแบบนี้นะครับแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับแบบนี้เนี่ยก็เป็นการสุมแบบแนวนอนนะครับวิธีการสุมแบบนี้เนี่ย เราจะใช้ฟืนท่อนใหญ่เพื่อที่จะให้ฟืนเนี่ยมันคุอยู่เป็นเวลานานนะครับการสุมฟืนแบบนี้ให้เราก่อกองไฟไว้ตรงกลางนะครับด้านใต้นะครับตรงกลางเลยนะครับแล้วก็เราก็หาฟืนมาทับไว้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับการก่อกองฟืนแบบนี้เนี่ยมันจะให้ความอบอุ่นแล้วก็กองฟืนของเราเนี่ยมันจะมอดยากมากนะครับใช้เวลานานกว่าที่มันจะมอดหมดนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าสถานการณ์ที่เราใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยเราต้องการประหยัดฟืนต้องการแสงสว่างหรือว่าต้องการแสงสว่างด้วยแล้วก็ ประหยัดฟืนด้วยนะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับหุงต้มเปลวไฟแล้วก็ ความอบอุ่นแล้วก็ยาวนานนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราเลือกที่จะก่อไฟแบบไหนนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะไปก่อของจริงให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า เวลาที่เราก่อจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือต้นเต๋าล้างนะครับ เปลือกของมันเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับแล้วก็ เป็นเชื้อไฟได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ เป็นเชื้อไฟอย่างดีนะครับเราสามารถ นำมาใช้เป็นเชื้อไฟได้นะครับ เราก็แค่ขูดนะครับขูดมันขึ้นมา แล้วก็หยิบ เอาละครับตอนนี้ผมกำลังเตรียมเชื้อไฟนะครับแน่นอน การก่อไฟจะต้องเตรียมเชื้อไฟนะครับนี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลย เวลาอยู่ในป่านะครับ ยิ่งถ้า เราไม่มีไฟแช็กนะครับก็จะต้องเตรียมเชื้อไฟให้มันดีนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้แมกนีเซียมนะครับในการก่อไฟนะครับ โอเคนะครับ เชื้อไฟนะครับยิ่งถ้าเรามีเชื้อไฟดีก็จะยิ่งก่อไฟง่ายนะครับ ตอนนี้ มีเชื้อไฟแล้วนะครับ เชื้อไฟที่แห้งสำคัญนะครับ ใส่เชื้อไฟลงไป อ่า แล้วก็เสริมด้วยฟืนเล็กๆก่อนนะครับ นี่นะครับตอนนี้กองไฟของผมก็ติดแล้วนะครับ นี่ก็คือ เบื้องต้นของการก่อไฟนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสุมไฟนะครับว่าการสุมไฟแบบไหนเนี่ยเหมาะกับการหุงต้มนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากหุงต้มนะครับแล้วก็ เปลวไฟนะครับแล้วก็ค่อยเอาไปถึง การก่อยังไงให้กองไฟของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานชั่วค่ำคืนนะครับ โอเค มา การก่อไฟเพื่อการหุงต้มนะครับเราควรจะใช้ฟืนที่ มีขนาดเท่ากับนิ้วมือนะครับหรือว่า อาอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าแต่มันต้องไม่ใหญ่มากเกินไปนะครับเพราะว่า ขนาดฟืนที่เล็กเนี่ยมันจะทำให้เกิดเปลวไฟได้ง่ายนะครับแล้วก็มันจะร้อน มันจะติดไฟไวนะครับทำให้ การหุงต้มเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ แล้วก็เราจะต้องคอยสุมไฟอยู่ตลอดเวลานะครับอ่า นี่ เป็นฟืนที่ขนาดไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้เปลวไฟที่มันดีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ การก่อไฟแบบหุงต้มเนี่ยเราก็ควรที่จะสุมไฟทุกทางนะครับเพื่อให้มันเป็นรูปพีระมิดนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องสุมให้มันสูงเกินไปนะครับเพราะว่าการสุมให้มันสูงเนี่ยมันจะทำให้กองไฟเนี่ยมีเปลวไฟที่ขึ้นสูงเกินไปนะครับแล้วก็จะทำให้ฟืนเนี่ยมันหมดเร็วนะครับ เอาละครับผมก็แยกเชื้อไฟจากตรงนู้นมานะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตวิธีการก่อไฟนะครับที่ ให้เปลวไฟให้กับเรามากที่สุดนะครับ วิธีการก่อกองไฟแบบได้เปลวไฟแล้วก็ได้แสงสว่างเยอะๆนะครับก็ ให้เราใช้ไม้ที่ใช้ไม้ฟืนที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็ตั้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้มันเป็นทรงพีระมิดแบบนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมก็ก่อกองไฟทั้งสองแบบแล้วนะครับนี่ก็คือแบบหุงต้มนะครับแล้วก็นี่ก็คือแบบที่จะใช้สำหรับให้แสงสว่างนะครับเมื่อเราสุมกองไฟเนี่ยให้มันสูงมากๆนะครับเปลวไฟเนี่ยมันก็จะสูงตามแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้แสงมากยิ่งขึ้นนะครับ การก่อกองไฟแบบให้แสงสว่างเยอะๆเนี่ยมันจะเปลืองฟืนนะครับเพราะว่า เราสุมให้มันเป็นแนวตั้งนะเวลาที่มันไหม้เนี่ยมันก็จะไหม้เร็วแล้วก็ให้แสงสว่างเยอะนะครับการสุมแบบนี้เนี่ยก็จะเปลืองฟืนนะครับแต่การสุมแบบนี้เนี่ยก็จะใช้ได้นานแล้วก็มีเปลวไฟบ้างนิดหน่อยนะครับ ผมจะตั้งทำแลบไว้นะครับดูซิว่ากองนี้กับกองนู้นเนี่ยกองไหนมันจะมอดก่อนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันจะๆเลยนะครับผมจะตั้งทำแลบไว้ ดูครับผมตั้งทำแลบไว้นะครับกองนี้เนี่ยคือกองที่เป็นเปลวไฟนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ เกือบจะมอดแล้วนะครับส่วนไอ้กองนี้เนี่ยก็คือกองแบบหุงต้มนะครับ ขนาดเราไม่ได้สุมใหม่นะครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยส่วนกองนี้เนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวมันก็มอดแล้วนะครับทั้งที่เราใส่ไฟแล้วก็ฟืนไว้เยอะมากเลยนะครับ ส่วนกองนี้เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวผมจะมา บอกการก่อไฟแบบวิธีสุดท้ายนะครับก็คือทำยังไงให้กองไฟกองฟืนของเราเนี่ยมันอยู่ได้นานที่สุดนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้เลยแล้วกันอ่า นี่นะครับ นำฟืนท่อนใหญ่นะครับ มาวางไว้แบบนี้นะครับ วางไว้เป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ การก่อไฟแบบนี้เนี่ย เราต้องไม่วางให้หัวไม้มาสัมผัสกันนะครับเพราะว่าถ้าเราวางหัวไม้ไว้สัมผัสกันเนี่ยมันจะทำให้ไม้เนี่ยมันไหม้เร็วนะครับแต่การที่เราวางไม้เป็นแนวยาวนะครับแบบนี้แล้วก็ก่อกองไฟไว้ตรงกลางนะครับมันจะทำให้ฟืนของเราเนี่ยมันค่อยๆไหม้นะครับแล้วก็มันจะอยู่กับเราเนี่ยไปได้ทั้งคืนเลยนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับมันจะไหม้นานมากแล้วก็มันจะอยู่กับเราไปนานมากนะครับแต่มันอาจจะมีเปลวไฟค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เอาละครับผมก็ก่อกองไฟไปครบทั้งสามแบบแล้วนะครับปกติเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็จะก่อกองไฟอยู่ไม่กี่แบบนะครับก่อเพื่อการหุงต้มนะครับก่อเพื่อเอาแสงสว่างแล้วก็ก่อเพื่อให้ความอบอุ่นยามค่ำคืนนะครับการก่อแบบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการก่อแบบไม่เน้นแสงสว่างแต่เน้นให้กองไฟเนี่ยอยู่ได้ยาวๆนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องราวลี้ลับแล้วก็ความเชื่ออีก เรื่องหนึ่งนะครับที่คนเฒ่าคนแก่แล้วก็คนที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็มักจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับก็คือเวลาที่เราไปหาฟืนเนี่ย เราจะไม่ใช้วิธีการลากฟืนนะครับกลับมายังที่พักแต่เราจะใช้วิธีการแบกแทนเพราะว่าการลากฟืนเนี่ยมันจะเกิดเป็นรอยนะครับทำให้ พูดผีปีศาจเนี่ยเขาสามารถตามรอยที่เราลากฟืนเนี่ยมาหาเราได้นะสังเกตดูเห็นไหมครับว่าตอนที่ผมไปหาฟืนเนี่ยผมจะใช้วิธีการแบกวิธีการอุ้มแต่ผมจะไม่ลากฟืนกลับมายังที่พักนะครับเพราะว่าการลากฟืนเนี่ยตอนที่เราลากมาเนี่ย ปลายของท่อนฟืนเนี่ยมันก็จะขูดไปกับพื้นแล้วก็เกิดเป็นรอยนะครับกลับมายังที่พักของเราร่องรอยตรงนั้นแหละมันจะทำให้พูดผีปีศาจหรือว่าสิ่งลี้ลับเนี่ยเขาตามรอยตรงนั้นมาหาเราได้นะครับแล้วก็จะอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับตัวเรานะครับนี่คือสิ่งที่คนเฒ่าคนแก่แล้วก็คนที่อยู่ในป่าเนี่ยเขาปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดนะครับเวลาที่เราไปเจอท่อนฟืนที่มันยาวมากๆเนี่ย ให้เราตัดหั่นมันให้เป็นท่อนสั้นๆแล้วก็แบกมาหรือไม่ก็อุ้มมานะครับแต่เราจะไม่ใช้วิธีการลากนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะเกิดเป็นรอยแล้วก็พูดผีปีศาจเนี่ยเขาจะตามมาทำอันตรายเราได้นั่นเองนะครับ ความเชื่อเรื่องการลากฟืนเนี่ย มันเคยมีคนลองแล้วนะครับก็ไม่ใช่ใครไกลนะครับก็เป็นเพื่อนๆของผมเองนะครับก็ พวกมันเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับแล้วก็ ไปตัดฟืนแล้วก็ลากฟืนกลับมายังที่พักนะครับซึ่ง พวกมันเนี่ยก็โดนสิ่งลี้ลับนะครับหลอกหลอนทั้งคืนเลยนะครับไม่ได้ทำอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตหรือว่าประสาทเสียนะครับแต่ก็ทำให้นอนไม่หลับแล้วก็เหมือนโดนรบกวนตลอดทั้งคืนนะครับทำให้เพื่อนๆของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะหลับนอนอยู่ในป่าได้เลยนะครับก็ผมเองเนี่ยไม่เคยประสบพบเจอด้วยตัวเองเพราะว่าผมเองก็ไม่กล้าที่จะลากฟืนในป่าเหมือนกันนะครับแต่เพื่อนๆของผมเนี่ยเขาเคยลากฟืนแล้วก็เคยโดนหลอกหลอนนะครับแล้วก็ยังมีพรานป่าแล้วก็คนที่เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเนี่ยหลายคนเขาเคยลากฟืนแล้วก็เคยเจอเรื่องราวพวกนี้มาแล้วนักต่อนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งต้องห้ามนะครับไม่ควรที่จะลากฟืนเวลาที่เราอยู่ในป่าอย่างเด็ดขาดนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะมาแนะนำวิธีการก่อกองไฟแบบต่างๆนะครับเพราะว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องมานะครับแล้วก็อยากจะแนะนำด้วยนะครับไหนๆก็ก่อกองไฟแล้วก็พูดถึงเรื่องการก่อไฟการหาฟืนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นเรื่องต้องห้ามเวลาที่เข้ามาในป่าเนี่ยเราจะได้ไม่ทำนะครับแล้วก็เราจะได้ไม่ต้องพบเจอกับสิ่งลี้ลับนะครับหรือว่าเรื่องราวที่เราไม่คาดฝันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับบ๊ายบายไปละ